สวัสดีครับสบายดีพี่น้องฟังไฟโอ้ฝนตกเลยพี่น้องฝนตกแล้วพี่น้องพายุมาพี่น้อง ป้าทุกพี่น้องเอ้ย ดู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  ดูดูพี่น้องปิวหมดเลยพี่น้องป้าพี่น้องฝ่า ฝ่าหม้อคอยพี่น้อง ป้าตัวพี่น้อง เต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำตกพี่น้องเคยเห็นว่าน้ำตก ป้าทุกคนน้ำตกพี่น้อง อือหือ เบิ่งแก้วคอยแตกเลยแก้วกินกาแฟคอยพี่น้องเอ้ยลมแห้งเลยพี่น้อง
หมูกระทะพี่น้อง
ปะปะปะตัวพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นพี่น้อง บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องตั้งแต่เกิดมาพี่น้อง
เออบนเย็ดบนนั้นนี่ไหน
ปะ โอ้โหพี่น้องลมแห้งเลยพี่น้องคุณนะ น้ำตกพี่น้องครับอือหือบ้านเจ้ามีบ่บ้านพี่น้องมีบ่
บ้าน
น้ำตก
ค่อยนี่นะ บ้านค่อยนี่ เขาเยอะอึ้งอะไร
อันนี้ก็อันนี้ก็คุมจับอยู่พี่น้อง คุณนะ เปียกหมดเลยพี่น้อง คุณนะลมพัด
เก่าเก่า
เอ่อลมแห้งเลยพี่น้องดีนะนี่ เขาเฮ็ดดีพี่น้อง ปะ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 พี่น้องเปียกหมดเลยพี่น้อง
ยังไงไหน
นี่พี่น้อง เปียกหมดเลยพี่น้องเฮ้ยบอลบอลเสิร์ต
คนไปไหนลง
บอลบอลเสิร์ตนั่งเล่นพี่น้องบอลบอลเสิร์ตทำงาน บอลบอลเสิร์ตผักพี่น้องเอ้ย ปะตัว นี่แหละพี่น้องตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องลมแห้งอะไร แต่ ลมซื่อๆแต่ฝนบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยฝนบ่ค่อยแห้ง
คนชั่ว
นี่พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เต็มหมดเลยตรงบันไดข่อยพี่น้อง แก้ว ฝาหม้อ ดีนะพี่น้องเอ้ยป๊าดโต ว้าวว้าวว้าวสุดยอดเลยพี่น้องบ่เคยเห็นพี่น้องตั้งแต่เกิดมาจากออกมาจากท้องแม่พี่น้องฮะก็เห็นพี่น้องเลย ป้าพายุ มาเสิร์ชมาอยู่นี่สาวกว่าปีพี่น้องฮะก็เห็นมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ย ฮะก็เห็นมื้อนี้เลยพี่น้องลมแห้งเลยแต่ฝนบ่ค่อยแห้งดอกพี่น้อง ปะปะปะ ยอดจริงๆพี่น้อง ตรงนี้ก็มีน้ำตกพี่น้องเป็นน้ำตกได้ดิพี่น้อง
การให้ที่นี่มีน้ำเดียวก็
นี่พี่น้องเป็นน้ำตก แตกหมดเลยพี่น้องเอ้ย มีน้ำตกมันก็มาจากไหนพี่น้องมาจากนี่พี่น้องมาจากท่อนี่นี่นี่ นี่พี่น้อง มาจากท่อพูดมาจากคนอะไรพี่น้อง อือหือพี่น้องเอ้ย
นู่นมากไอ้วิวเลยยังไงมาหอดจะมอง
วูบทีเดียวเลยพี่น้องเอานี่เอานี่ เอาผ้าใบนี่เกือบบ่ทันเกือบบ่เกือบเอาลงบ่ทัน
ขาดเลยเล่นเนาะ
คล้ายๆแผ่นดินไหววูบทีเดียวเลย <laughs> แต่แผ่นดินไหวอ่ะ ก็บ่ได้อันนั้น แต่พายุมานี่ยังดีนะมันมีมันมีมืดขึ้นมาอยู่ บ่ได้ออกจำพี่น้องเอ้ยเมียบ่ให้ออก เมียบ่ให้ออกข้างนอกเมียย่าน นี่พี่น้อง แต่ผู้ใดสิไปใส่มาใส่กันระวังเด้อช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ระวังพี่น้องใส่หมวกใส่กุบใส่ ใส่ เสื้อกันฝนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้หน้าฝนจำพี่น้อง ใกล้สิฮอดหน้าฝนแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์แล้วก็ถ้าว่าเว้าเว้าถ้าว่าบ่เสิร์ชเว้าถูกหรือว่าเว้าผิดก็ ฝากขอโทษขออภัยด้วยเด้อถ้าถูกก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้นำพี่น้องเอ้ย อืมถ้าว่าบ่เสิร์ชเว้าถูกก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องถ้าว่าเว้าบ่ถูกก็ ขอโทษขออภัยแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้อง ฝนเริ่มมาแล้วบ่นี่ ตะกี้ลมตะกี้ลมแฮงๆนี่ฝนมาแล้วได้บ่นี่ฝนตกแฮงเลยนี่ โอ้ยข้อยเสียดายแก้วแก้วกาแฟข้อยเด้พี่น้องเอ้ย มันแตกไปแล้วเอาคืนบ่ได้แล้วพี่น้อง คืนบ่ได้แล้วแก้ไขบ่ได้แล้วมันแตกแล้วพี่น้อง น้ำตกแห้งดีพี่น้องเอ้ย โอ้ยซอยพุ่นก็น้ำท่วมแล้วพุ่น โอ้ย ขยะนี่ก็เดี๋ยวก็มาเก็บแล้วมื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นประมาณประมาณตีสี่พี่น้องก็จะมาเก็บขยะเบิ่งประเทศไทยเมืองไทย ยังมีถังขยะไว้ให้ว่าง มีถังขยะไว้ โอ้ พูดลงลงไปเก็บเลยพี่น้องเอ้ยลงไปเก็บแล้ว ลงไปเก็บแล้ว โอ้โห นี่แหละพี่น้องเอ้ยเมืองไทยประเทศไทยพี่น้อง ถังขยะเขาวางเป็นระเบียบเป็น เรียบเรียบห้อยพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็รถมาเอาพี่น้องประมาณตีสี่เลยพี่น้องรถ ประเทศไทยนี่สุดยอดเลยนะพี่น้อง เขาทิ่มมั่วทั่วบ่ได้พี่น้องทิ่มมั่วทั่วบ่ได้ทิ่มทั่วทีปทั่วแดนบ่ได้เลยพี่น้อง พูนพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่าวเสิร์ชก็เคยถ่ายไว้แล้วพี่น้องเอ้ยตอน ตอนนั้นน่ะ ตอนบ่าวเสิร์ชเอาลงไปอืม นี่พี่น้องนี่ลงไปเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียดายเลยเนาะ เฮ้ย แก้วแตก จอกจอกมันแตกพี่น้องจอกกาแฟมันแตกพี่นะ ลงไปเอาเลยลงไปเก็บแล้ว ครับลูก นี่ เอาคลิปนี้ก็ถ้า ถ้าบ่าวเสิร์ชเว้าถูกก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องถ้าว่าบ่ถูกก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องอะไรขอโทษขออภัย เอฟ ซี บ่ทุกผู้ทุกคน โอ้ยเห็นยังเองนะฝนตกได้ อ่าตัวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่ออยู่นี่สาวปีพี่น้องหาก็เห็นลม แห้งๆเลยพี่น้องป๊าดโตพี่น้อง นู่นอันนี้นี่ยังอันนี้ก็ยังบ่ได้เก็บเลย เก็บด้วยเก็บดู เอ้ยเก็บดูบ่นี่นะ ลมแห้งเลยครับผมป๊าดโตพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็คือคลิปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าลมแห้งพายุมันมาพี่น้อง ตอนแรกนึกว่าแผ่นดินไหวพี่น้องวุบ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 ทีเดียวมา ป๊าด โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง บ่เคยเห็นบ่เคยพ้อพี่น้องบ่เคยเจอพี่น้อง บ่าวเสิร์ชอยู่นี่สิบกว่าปีแต่ว่าบ่าวเสิร์ช แต่มาบ่าวเสิร์ชมากรุงเทพสาวกว่าปีแล้วแต่ว่าบ่าวเสิร์ชอยู่นี่สิบกว่าปีพี่น้องอยู่โรงงานที่บ่าวเสิร์ชพักอาศัยนี่ที่บ่าวเสิร์ชมาทำงานนี่ สิบกว่าปีพี่น้อง สิบเอ็ดปีอ่ะ อืมแต่บ่ไล่บ่ไล่ที่บ่าวเสิร์ชมาคงมาอยู่เมืองเทพมาอยู่เมืองไทยได้แต่มาอยู่โรงงานเนี่ย อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามให้นำพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย